สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลัน ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ไม่รู้ว่าหน้าหนาใจดำอย่างสองผัวเมีย ฟังแล้วจะสะอึกไหม นางเมียทำปากดี การันตี รับรองพวกชุดเก่า ไม่ต้องลำบากมาแน่ๆ แล้วแกล้งเขาจนหยดสุดท้ายแบบนี้ ชุดใหม่ทำไมทำแบบนี้ แย่มาก เริ่มก็แย่แล้ว ต่อไปจะเป็นยังไง ขอให้โชคดีนะพลเต็น ทำอะไรไว้กับใครก็ให้รับเจ็บกว่านั้นร้อยเท่าพันทวี
อันดับแรกเลยเนี่ยผมก็ขอให้ทางศาลพิจารณาในเรื่องของการแต่งตั้งทนายนะครับ ซึ่งศาลก็พิจารณาเป็นอันดับแรกนะครับ ทางก่อนหน้านี้นะครับ ทางลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับ มีการตั้งทนายมาแล้วก็คือตั้งทนายของลุงพลคนเดียวนะครับ ส่วนป้าแตนเนี่ยยังไม่ตั้งนะครับ ซึ่งตั้งกันตั้งแต่มกราแล้วนะครับ แล้วก็พอป้าแตนยังไม่ตั้งปุ๊บเนี่ยนะครับศาลก็เลยยังไม่ให้ถอนให้นะครับเพราะศาลเกรงว่าเดี๋ยววันนี้มาเนี่ยป้าแตนถ้าเกิดว่าศาลให้ถอนปุ๊บป้าแตนจะไม่มีทนายนะครับ แล้วศาลป้าแตนจะมาขอเลื่อนศาลก็เกรงว่าเดี๋ยวคดีมันจะล่าช้านะครับ เป็นการประวิงคดีนะครับศาลก็เลย บอกให้รอแต่งให้ครบก่อนนะฮะแล้วจะให้ถอนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการแต่งตั้งทนายทางป้าแตนมาแล้วนะครับ ก็มีครบแล้วลุงพลป้าแตนมีทนายครบแล้วนะครับศาลก็เลยอนุญาตให้ทีมทนายชุดเก่าเนี่ยถอนตัวได้ครับ
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะ หน้าศาล
ทีนี้เกิดความน้อยใจนะครับกับคดีที่มาว่าทำไมถึงไม่ตั้งพร้อมกันกับลุงพล
ผมไม่น้อยใจแต่ผมว่าวันนี้ผมก็ไม่สมควรที่จะต้องมานะครับ ถ้าหากว่ามีการตั้งทนายกันก่อนหน้านี้ เพราะว่าการตั้งทนายไม่ได้ยากนะครับ แค่คุณทำเอกสารมานะครับ ยื่นต่อศาลถ้าคุณมาเองไม่ได้นะครับทำส่งจดหมายให้ป้าแตนให้ป้าแตนมายื่นก็ได้นะครับ แต่ว่า2 เดือนเนี่ยมันไม่มีอะไรคืบหน้ามาเลยนะครับ ก็เป็นเหตุให้ผมต้องเดินทางมาในวันนี้นะครับ ผมครับ
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า มันจะแกล้งแหละค่ะป้า ถ้าทีมทนายชุดเก่าไม่มาวันนี้ มีร้องมันญาติแน่นอนค่ะ ไม่รู้จะสรรหาคำด่าคำไหน มาด่ามันแล้ว พวก FC มันก็น่าโง่ มันพูดอะไรก็เชื่อหมด คนมันเห็นแก่ตัวไม่คิดถึงใจคนอื่นมันคงจะคิดว่าคนรอบตัวมันตอนนี้จริงใจละสิ สาธุขอให้ชีวิตจมดิ่งไปทุกๆวันขอให้เจอแต่คนหลอกลวงหวังแต่ผลประโยชน์ ทนายรัชพลตอบได้ดีแบบผู้ดีมาก จำเลยและทนายชุดใหม่ คงไม่เข้าใจแน่ๆ ป้าอย่าหยุดขุดนะครับขอเป็นกำลังใจให้ครับ มีคำพูดอีกเป็นล้านคำแต่ก็พูดไม่ได้ทุกคำ สัพเพ สัตตานับพวยเถิกทำอะไรขอให้ได้สิ่งนั้น รอจนวันสุดท้ายจริงๆขอให้สูโดนทั้งคู่ กรรมไรทำไว้ขอกลับสนองสาธุสงสารทนายรัชพล รับผิดชอบจนนาทีสุดท้าย ตั้งแต่ตอนเมียเต้นรอบกุญแจคอนโดของหมอป่าก็เห็นสันดานแล้วครับ ไม่อยากจะแช่งให้เป็นบาปปากตัวเองเลยค่ะแต่ทำอะไรไว้กับใคร ก็ขอให้ผลกรรมนั้นย้อนกลับไปก็แล้วกัน เป็นความจงใจกลั่นแกล้งของทนายชุดใหม่ ที่ต้องทำตามความประสงค์ของจำเลยเพื่อเอาคืนทนายตามพวกใจสกปรก ทนายรัชพลดีแสนดีใครทำอะไรไว้ขอให้ได้รับผลกรรมนั้น10 เท่า100 เท่า ทีมทนายหมดเวรหมดกรรมกับเขาแล้ว พูดเพราะแบบนี้พวกเขาไม่เข้าใจหรอกค่ะ ฉันนั่งรอวันที่บุญเก่าของพวกนั้นมันหมด ทำไมต้องให้ทนายรัชพลมาเสียเวลา กลั่นแกล้งเขา มันกะจะเอาคืน แย่มากกลั่นแกล้งกันชัดๆนิสัยแบบนี้ ความใจดำขอให้ได้รับกรรมเป็นกำลังใจให้กับทนายรัชพลค่ะ ในการเดินทางทุกครั้งก็คงหมดหลายตังค์ทนายไม่น่าจะมาเจอคนแบบนี้เลย เมื่อไม่เคารพเวลาอันมีค่าของทนายรัชพล ก็ขอให้เนเจออุปสรรคนะ ทนายรัชพลตอบชัดเจนมากถึงเหตุผลที่ต้องมา แต่พวกบัวใต้ตมมันคงฟังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ปล่อยพวกมันไปตามเวรตามกรรมของพวกมันเลยค่ะ ไม่มีบารมีของทนายชุดเก่าคุ้มหัวล่ะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณอัศวิน กันต่อนะคะ โดยคุณอัศวินได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มข่าวแฉ กลุ่มแฉ V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เธอถอนทนายนาทีสุดท้าย หาเหตุหวังเลื่อนคดีเพราะยังไม่ตั้งชุดทนายใหม่ ศาลไม่อนุญาต เหตุคดีเสียเวลามามากแล้วเซ็งเป็ดอดเลื่อนเลย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เป็นข่าวดีของวันนี้ค่ะ อยากเห็นตอนเถิกติดคุก สมน้ำหน้าเหลี่ยมจัดเกิน ตอนเย็นมาเล่าให้ฟังหน่อยนะ สาสมขอให้พระลงโทษอย่างหนัก แหมหัวหมอนะเถิกใครให้คำปรึกษามาล่ะ แต่โทษทีศาลท่านรู้ทันเกมของพวกแกหมดแล้วไปรับกรรมเถอะหมดเวลาสนุกแล้วสิ คิดว่าตัวเองเหลี่ยมเยอะ สุดยอดเลยครับท่านผู้ครองความยุติธรรมทวงความยุติธรรมให้กับเด็กน้อยอายุ3 ขวบกันครับ ฝากบอกตำรวจใช้เวลาเก็บข้อมูลแบบไม่ได้รีบฉะนั้นไม่มีคำว่าจับแพะ สุดยอดเลยค่ะยินดีด้วยค่ะคุณต้องไปต่อ คิดว่าศาลท่านไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมมั้ง ศาลท่านรู้ทันแก่ เวลามีเยอะแยะมัวแต่ตามผัวทำตัวทอแหลสร้างภาพไปวันๆสมน้ำหน้า เป็นข่าวดีมากสำหรับวันนี้ ช้าหน่อยแต่ไม่จับแพะแน่นอน ผิดแผนนางเถิก เป็นข่าวดีที่ทำให้ใจฟูมากๆ